คุณหอ แล้วเขาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ธัญญาไปกับเขาเลย
สวัสดีค่ะ ไปท้ายรถเหรอ
แล้วก็ไป อืม ไปท้ายรถกัน
สวัสดีค่ะ มาทักทายหลังจากที่ไป ATV มาแล้ว อยากบอกว่าเกือบตาย บีนำหน้าค่ะ บีพานำ แล้วก็
สนุกสนุกสนุกมาก
<laughs> เราตามรอยบีทุกอย่าง ถ้าบีตกเขาธัญญาก็ตกเขาตามบีจ้ะ คือผู้นำนำหน้า
สนุกสนุก
ตอนนี้คันอีกแล้ว อาการคันกลับมา ไม่แน่ใจว่าแพ้กุ้งหรือเปล่า แต่มันคันอีกแล้ว ไม่ได้คามา ก็ ATV ที่นี่นะคะ การดูแล take care ของไกด์สนุก แล้วก็ เรียกอะไรวะ ดูแลดีอะไรอย่างนี้ หลังจากที่ ATV เรียบร้อยก็มาทานข้าว อาหารอร่อยมาก อย่าบอกต้มยำสุดยอด สุดยอดกว่าร้านอาหารภัตตาคาร5ดาวจ้ะ อร่อยมากจริงๆ ยอมรับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะไปขี่ช้าง ณ ขณะที่ขี่ช้าง วันนี้ธัญญาจะได้ถือกล้องไปให้ทุกคนดู รู้สึกฝนตกปะ รู้สึกมีน้ำรินๆอยู่ ค่ะ แดดที่นี่ร้อนมากเลย พังงาแดดสุดยอดกว่าภูเก็ตอีกอะ ร้อนไหมคะบี
มาก
กำลัง ลง sun cream นะคะ บล็อกให้เต็มที่ โอเค เดี๋ยวจะกลับไป ทาครีมแป๊บหนึ่ง แล้วก็ขออนุญาตเกา แป๊บหนึ่ง เพราะคันอีกแล้ว เฮ้ โอเคค่ะ ใครที่อยากรู้ว่า ATV ที่นี่ติดต่อที่ไหน จะไปซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่นะคะ 3,925 บาท ใช่ไหม ใช่
มีส่วนลดมีส่วนลด
เรามีส่วนลดให้ค่ะ ถ้าใครอยากได้ ใครอยากเที่ยว ใครอยากเล่นนะจ๊ะ ก็ติดต่อธัญญาได้ แล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์รายละเอียดให้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขายทัวร์ให้เองเลย ในราคาพิเศษด้วยนะจ๊ะ โอเคไหม บ๊ายบาย